ยังมีกองสลาก
อืม ตอนนี้เราก็กินข้าวอยู่แถวร้านไฟเขียวก๊องดิดนะครับ ได้อารมณ์เหมือนอยู่ใน สงครามมากๆเลยครับ เหมือนมีระเบิด ลงอยู่กลางหัวเลยครับ ตอนนี้พี่น้องต่างๆก็มารอชมกันอย่าง
ไอ้นั่นก็สวยหมดละ
เอ่อสนุกสนานนะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้
ไอ้ไม้ต้นไม้ที่จะตัดทิ้ง
คืนนี้อีกยาวไกลนะครับก็รอดู